ชุดนะ ชุดสวยๆของพี่งามแล้วก็น้องงามตานะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพหลักหนูติ๊กนะคะแล้วก็แม่หนิงแม่กรีนแม่นูตแม่เปาแม่สาสีคุณพ่อณัฐวุฒิคุณแม่สิรินะคะแล้วก็แม่ชูนะคะคุณแม่กำไลนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่สนับสนุนคะแนนมานะคะได้ชุดสวยๆหล่อๆให้พี่งามโชคแล้วก็น้องงามตานะคะซึ่งน้องงามตาก็ ใส่หมวกให้ดูไปแล้วแต่ชุดก็รอ รออีกรอบนะคะแม่ เพราะว่าลูกสาวของเราซนเหลือเกินนะคะตอนนี้ให้ไปอยู่กับแม่จ๋าก่อนนะคะ นี่ ก็มีมะยงชิดนะคะ มะยงชิดจากแม่แอนนะคะ
วางเลยแล้วเล่นกัน มาจะวางไป ตายแล้วใช่ไหม ฮะ คือพี่จะเอาเอาเอาแปลงไปให้ คืออะไรเอ่ย
มายงชิดกับแอปเปิลนะคะ
สองแม่ลูกถูกทิ้งครับทุกคน สองแม่ลูกถูกทิ้งแล้วครับตอนนี้
โอ้ไงงงอยู่นู่นเลยนะ เดี๋ยวพี่งามเดี๋ยวลูก มายงชิดจากแม่เอ็นนะคะแล้วก็แอปเปิลแอปเปิล
วิพาดาวะ วิพาดาอังกฤษอังกฤษ
แอปเปิลจากคุณแม่วิภาดานะคะกราบขอบพระคุณ
เอฟซีจากอังกฤษครับผม
แม่แอนแล้วก็คุณแม่วิภาดานะคะที่ส่งผลไม้มาให้เด็กๆทานนะคะ ขอให้บุญกุศลกลับไปหาคุณแม่ร้อยเท่าล้านเท่าเลยนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
เราต้องมืออาชีพนะลูกเราต้องทำบ่อยๆนะ
พี่เวียทำอะไร
นี่พี่ก็ ชนีอุ้มท้องไง
อ๋อพี่เวียกระตุ้นให้น้ำมัน <laughs> อ่ะจริงนี่พี่เวีย หน่วยหน่วยกระต่ายอีกแล้ว ไอ้ โยนเบาๆ กลัวโดนน้องอะ
นะครับ ทำโชคครับ มา
ไป พี่งาม พี่งามได้อะไรไปฝากพ่อนะ
ส่งตรงจากอังกฤษ และก็ ลาดพร้าวทุ่งหมาเมืองครับผม ไปครับ ผู้ใจดีครับผมนี่ไง ชุดสวยครับผมจากชนกลุ่มน้อยอ่ะตากล้องบรรยายด้วยครับ สุดยอดครับน่ารักมากเลยครับผม
สวยมากเลยครับ
ผลไม้มาให้พ่อครับเดี๋ยวให้กินก่อน
ผลไม้คือพ่อ
นะ หลับไปเดินไปลงไป
เอฟซีของเรานะฮะ จะมาป้อนผลไม้หรือว่าจะมากินกับพ่อมาดูนะครับผม โอ้โห
ครับผมครับผม
ดังทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะฮะ
โอ้โห รู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องราว
ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Apple ครับจากคุณแม่ วิภาดานะครับ เอฟ ซี จากอังกฤษนะครับผม แล้วก็ ผู้สนับสนุนมะยมชิดนะฮะจากแม่แอนทุ่งหมาเมินนะครับก พอ อ <laughs> แล้วก็ชุดสวยๆนี่นะฮะอ่าชุดสวยๆนะฮะ ก็ขอบคุณ เจ้าภาพหลักเลยนะครับผมแม่หนูติ๊กนะฮะ แล้วก็
พอแล้วพอเลยนะ
แม่แม่ เอฟ ซี นะฮะที่ช่วยสนับสนุนนะครับ
โอ้โห
แม่หนิง
เหลืองอลาม
แม่กรีนแม่นุช แม่เพน ป้าแมว แม่สะสิ พ่อนัทวุฒิแม่สิริ แม่ชุติมา และท่านสุดท้ายนะฮะแม่กำไร ก็ขอบคุณ แม่แม่พ่อทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนทั้งผลไม้ทั้งชุดสวยๆ ให้ครอบครัวของพวกเรานะครับผม
ให้งามตาและพี่งามโชค
ตอนนี้ ก็กิน ผลไม้อย่างอร่อยอร่อย
ที่เราเรื่องปะเนี่ย
ส่วนเราก็นั่งดูเขากินนะฮะไม่ได้กินกับเขาเลย ก็อยากจะชิมบ้างนะฮะว่ามันหวานหรือเปล่า
มันมันแรงพุ่งพุ่งกันมัน
ดูชุดของเขาสิฮะ ชุดแบบ
บริหารจ๋า
แน่นตึ๊บนะฮะ
วางกับพื้นไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินครับ
กินกินน้ำมันพ่อมันแรงเชี่ย วางกับพื้นไม่กล้ากิน
วางกับพื้นไม่กล้ากินนะครับผมเพราะว่า
ใช่ ต้องใส่ในตะกร้า
น้ำมันพ่อมันแรงฮะ
เก็บมาใส่ตะกร้าเพราะ
กลิ่น
กลิ่น
เขาโยน
แรงฮะกลิ่น
น้ำมัน
กับพื้นแล้วมันมันได้กลิ่นที่เขาเขาโยนเขาโยนมาน่ะ
มันแรง
เขาโยนพวก พวกคนบ้าน่ะ โยนแล้วไอ้นี่มันติดอ่ะ เนี่ยทุกคน
ไม่กล้ากินนะครับทีนี้ เพราะว่าแบบ มันมีกลิ่นน้ำมันของคุณพ่อนะคุณพ่อเขาโยนเศษนั่นเศษนี่มานะเขากลิ่นมันแรงฮะ
ไม่กล้ากินเราเราต้องป้อนอ่ะ
พ่อต้องป้อนนะครับ
ต้องกินอ่ะ
กลิ่นมันแรงนะฮะ
ได้กลิ่นน้ำมันแรงมากเลย
นี่ฮะกลิ่นของช้างตกมันนะครับผม แรงขนาดไหนก็ลองดมตัวตัวเองดูครับ
โอเคบ๊ายบายคุณพ่อก่อน
เอานะฮะ
เย้
โอ้โห
เก่งมากเลย
เนี่ย
เอาใหม่ลูกพี่งามเอาใหม่ลูก
ได้อย่างนี้
พี่งามเก่งมากเลย
อยู่ในแบบสวนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแสดงโชว์
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย
ดูท้องเขาสิ
โอ้
โอ้โห
ยเก่ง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 
ไปทุกคน เราจะไปหา อ่า ภรรยาลูกศิษย์
<laughs>
เอาเลย
ไปกันเล
ไปเราจะเอาผลไม้ไปให้
ย
อ่า หญิงดื้อค่ะ นี่ครับผม อันนี้ ไอ้คิดว่าครับ
กำลังเก็บผลไม้นะฮะ
อันนี้คือครึ่งหนึ่งคือให้ให้พ่อโอเล่เลยครับอีกครึ่งหนึ่งก็
ครึ่งหนึ่งให้พ่อนะครับผม
ให้ สามแม่ลูกครับแต่ว่า
อีกครึ่งหนึ่งก็จะให้ลูก
โอ้
ให้ลูกนะ ครึ่งหนึ่ง
แต่ว่างามโชคได้สองเด้งครับเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นเจ้าชายครับวันนี้เขาเป็นเจ้าชาย
เป็นเจ้าชายลิเกนะ ได้กินกับพ่อด้วยแล้วก็กินกับแม่ด้วย ทางนู้นลงข้างล่างนี่เลย
ฮะ
ลงมาข้างใต้
นี่ก็ถอดออกได้นี่ไง ก็มัดไหม
หมวกหมวกลูกหมวกหมวกหมวกน้องมาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> น้องมา น้องมาแล้ว
อันนี้ อันนี้ถึงลามไปถึงทอดทิ้ง เมื่อกี้เขาไป เที่ยว ศรีสะเกษ
มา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 กินผลไม้แล้ว
ใส่หมวกก่อน ดูก่อน
ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปถูแม่อีกเลยเดี๋ยว
ของอันนี้ก็ตรงมา
ไม่ใช่อันนั้นก็ให้ใส่ด้านข้าง
อ๋อผู้หญิงเหรอ
ใช่
มา มา
เอา
เต้มา
นี่ค่ะ
ไปเลยค่ะ
เหยียบหรือเปล่า
นี่
โอ้ยเหยียบเลย
แล้วเหยียบเลย
โอ้
นี่
<laughs> ขาหลังด้วยนะ
นี่
จะได้กินง่าย
โอ้ย โอ้ย
บดให้บดให้บดให้
มาสิป้อน เอาเอาเอากินกินกินเอากิน โอ้ย โอ้ย นี่ยังได้บ่นี่
เอาว่างให้เน่พอดีบ่นี่
นี่นี่ ป้อนป้อนป้อน ป้อนเลย
กินไม่สนใจเลยครับผม
นี่จ้อง
น้องหมาอยากกระโดดกัดกล้อง
อันนี้เขาเต็มยศครับอันนี้เขา ถอดยศครับ เพิ่งถอดยศแล้ว
เต็มยศ จะถอดยศนะครับ ไปเป็นยศไม่ได้นะ คุณเตือ
นั่นแหละ
ดูนะครับ
เออแบบนั้นแหละ
ว้าว
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ปีบแล้ว ครบเส้นเลยนะครบเส้นแล้ว
เอาพี่เบสเอาเอานั่นให้พ่อเอาไว้นั่นให้พ่อเออ เออน่ะ
ไม่เป็นเตือบอก
อันนี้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 นี่อันนี้ค่ะ
ขาแล้ว
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
เราเต้นแล้ว
อันนี้ค่ะมามาเลย มานี่หันหน้าหน่อยหันหน้ามานี่
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามาค่ะตากระโปรงเหียนค่ะ เออ
โอ้
ตากระโปรงเหียนโอ้โหตากระโปรงเหียนโอ้โอ้สากระโปรงเหียนโอ้ โอ้ยข่อยเอ้ยสากระโปรงเหียน โอ้ยโอ้ยสากระโปรงเหียนโอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยพังหมดแล้ว
หัว แล้ว โอ้ โอ้ยโอ้
พังหมดแล้ว
โอ้ยขาดแล้ว
อ่าแล้วครับผมโอ้โห
เหยียบเหยียบ
รู้แล้วเยี่ยมเยี่ยม เออ
เอาละครับนอนทับเลย
นอนทับแล้ว
รู้ว่าเขาจะรู้ว่าจะบอกนะจะนอนทับเลย โอ้โหบวกฮะ
ครับนี่ลูกเสือครับผม
เสือนะครับ
ครับผมลูกลูกเสือครับผมครับคาง
ทับแบบอัตโนมัติ
สุดขีดแล้วตอนนี้ชุด
ไม่ได้ไปที่
โอ้
โอ
ย้ ได้ได้สองนาทีพี่น้องเอ้ยเอาครับนี่ก็เอาพี่น้อง
แค่นี้ก็เอาเนาะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่แม่ที่ สวยน่ารัก คนน่ารักแต่ที่ไหนก็น่ารักนะครับผม
ค่ะ
เป็นเกษตรแทนได้ค่ะ มาเราจะคาบาเร่โชว์
มา
เจ๊บอกเจ๊ไทยบอก
โอ้
เจ๊บอก
เอาเอา
เอามาปิดคลิปได้แล้วเด็กๆ มาขอบคุณแม่ๆก่อนเร็ว
โอ้ ยดึงของเขาออกอีกแล้ว
อ้าวดึงตอนไหนนั่น
โอ้ อย่างวะกินไงยำแล้วยำแล้วแอปเปิ้ลคือมากินแอปเปิ้ล คุณหลักฐานเหลือเป็นอันนี้ขาดออกมาหมดเลย ขอบคุณขอบคุณก่อนสวัสดีวันนี้
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณแม่ๆก่อนเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มือตรงนี้มือมือมือเออค่ะ
อาจจะกินแอปเปิลกับพี่เป้ไง
อ่ะเก็บครับ
อ่ะ
ไปพี่งานกลับบ้านเดินเดินกลับบ้านเลยไปกลับบ้านไปเรากลับบ้านเลย
เอาเร็ว
ไปที่ครับ อยู่มู เดินชายกลับบ้านเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ